ดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้จะพูดถึงขั้นตอนการสมัครใช้งาน Quizizz ค่ะ โดยเริ่มจาก เข้า google.com ก่อนค่ะ พิมพ์ www.quizizz.com กด Enter ค่ะ ต่อจากนั้นไปที่ Sign Up เชื่อมต่อโดย Continue with Google ค่ะ ใช้ Account ของ Gmail นะคะ คลิก Add School ค่ะ ต่อจากนั้นคลิก Teacher ค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้าหลักของ Quizizz ค่ะ